สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัว Epson นะครับ EB-W55 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Epson นะครับ ความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับ ค่า Contrast ก็ 16,000 ต่อ 1 นะครับ ตัวปรับ Keystone แนวนอนนะครับ มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ เลน ซูม โฟกัส แล้วก็ AV Mute มาเหมือนเดิมครับ
ช่องเชื่อมต่อ
ช่องเชื่อมต่อนะครับ มี USB Type A นะครับ Type B นะครับ Type B ไว้สำหรับช่างนะครับ แล้วก็ HDMI 2 ช่องนะครับผม แล้วก็มี Wi-Fi มาด้วยครับผม ในตัวนะครับ ไม่ต้องเสียบ dongle นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็กำลังฉายอยู่ที่จอ 100 นิ้วนะครับ แนวทะแยงนะครับ ระยะเท่าไหร่พี่เกย
ระยะ3 เมตรครับ
3 เมตร 100 นิ้วเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าเลนส์เขาซูมได้ 1.2x ครับผม แล้วก็ ความสว่าง ไม่ใช่ <laughs> speaker หรือว่าลำโพงนะครับ มาให้ 2 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ Epson ก็ยังมี Air Filter มาให้เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมทำความสะอาดกันนะครับ ตัวนี้สำคัญครับ กรองฝุ่นไม่ให้เข้าไปนะครับ ฝาปิดอย่างนี้เลยครับ ลำโพง 2 วัตต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องกัน ลักษณะ ก็ หน้าดำครับ two-tone ด้านบนก็เป็นสีขาวครับ แสง 4,000 นี่ครับออกมาเลยครับ AV Mute ก็อย่างนี้นะครับ ใช้งานก็คือไม่ต้องเอากระดาษมาบังนะครับ ก็สามารถที่จะพักชั่วคราวได้ แต่ถ้าพักนานก็แนะนำปิดเครื่องไปเลยครับผม ระบบระบายความร้อนนะครับ ก็จะดูดเข้าด้านข้างนะครับ แล้วก็ออกมาอย่างนี้ครับ ด้านหน้าแล้วก็เป่าออกข้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภาพกันนะครับ Epson ก็จะเป็นเทคโนโลยี 3 LCD นะครับ Color Light Output 100% ครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่า Wi-Fi กันนะครับ เปิดเครื่องมาเราต้องตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ถ้าจะเชื่อมต่อไร้สายนะครับ
2 3 4
ใส่รหัสไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 Finish อันนี้ตั้งค่าแบบคลิกนะครับ หรือว่ารวดเร็วนะครับ
ก็ complete
Complete เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยว control ด้วย
พอตั้งเสร็จนะครับ เราก็เซฟมันก็จะมี QR code ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ก็โหลดแอป
เราก็โหลดแอป
Epson iProjection
Epson iProjection แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยครับ
ทั้ง Android iOS Windows Mac
ครับผม
โหลดเสร็จปุ๊บก็เปิดแอปเลย
แป๊บหนึ่งนะ
ตัวนี้ Epson iProjection นี่ครับ แล้วก็ กดตรงนี้
QR code สแกนได้เลย อนุญาต
ปึ๊บ
อันนี้มือถือ Android นะครับ วิธีการเชื่อมต่อ
เหมือนกันของเช้า มันเช้าอะไร นะครับปึ้ง เริ่มเลย ขณะใช้แอปอนุญาตด้วยมันก็จะไปเลยครับแชร์
นี่เป็น Android นะครับ
เรากดหายไปเลยนี่อย่างนี้ปึ๊บ ดูสิได้ไหม
ไม่ต้องเปิดแอป
กดสักแอปหนึ่ง
เปิดแอปถึงจะโหลด rotate ได้
ดูที่ว่าโอ้โหอะไรเต็มในเกม
ไม่ต้องหรอก อันนี้ Android ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็มานี้
Android ก็ประมาณนี้ มันก็ถ้าเกิดจะ rotate หน้าจอต้องเปิดแอปสักแอปนะครับ มันจะแสดงเป็น Mirroring ตามมือถือนะครับ โอเค
เชื่อมต่อ Wi-Fi
วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัว Epson นะครับ EB-W55 นะครับ ก็มาเลือก Wi-Fi แล้วก็เลือกชื่อที่มันแสดงหน้าจอนะครับ ที่เราเห็น แล้วเราก็กด Connect ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะ Connect แล้วก็เราไปเปิดแอปนะครับ Epson iProjection ที่คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่า MacBook นะครับ Epson iProjection แอปเดียวครับ จบ ทุกการเชื่อมต่อ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งมา แล้วมันก็จะชื่อ เจอชื่อนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย EB 0 2ที่มันโชว์หน้าจอครับ แล้วก็มี IP ด้วย
แล้วก็ติ๊ก
แล้วก็ติ๊ก
แล้วก็เข้าร่วม
เข้าร่วมครับผม เพียงเท่านี้หน้าจอเราก็จะไปโชว์ที่โปรเจคเตอร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูที่โปรเจคเตอร์ครับ นี่ครับผม ก็จะมาโชว์ที่โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ หน้าจอคอม เป็นวิธีการเชื่อมต่อไร้สายจาก โน้ตบุ๊กนะครับ EB-W55 ครับ มี Wi-Fi มาในตัวเลยครับ ก็สรุปนะครับ ตัว EB-W55 นะครับ ความสว่าง 4,000 ลูเมน ความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือ WXGA นะครับ แล้วก็สัดส่วนนะครับเป็น 16:10 นะครับ Contrast 16,000 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็ Keystone มีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ บวกลบ 30 องศานะครับ มีลำโพงมาด้วยนะครับ 2 วัตต์นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดเครื่องเร็วได้ดึงปลั๊กได้ทันทีนะครับ เลนส์ซูมก็ 1.2 นะครับ ระยะ 3 เมตร 100 นิ้วได้ครับ สบายๆครับ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ครับ จากราคา 35,900 นะครับ เหลือ 29,900 บาท สินค้าพร้อมส่งแล้วครับผม พี่เกย test สีแบบแจ่มๆหน่อยดิ ดูโลโก้ YouTube ก็น่าจะรู้นะครับ
แดงๆปะคะหนูดูอยู่นะในทีวีอ๋อใช่ใช่ใช่อยากสีเป็นแบบน้ำตาลแบบอะไรเงี้ยลองเลยค่ะ
และนี่ก็คือเราต่อจากกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ ดูรายการทีวีทั่วไปเลยครับ
สีส้มค่ะน้อง เห็นด้วยคือเจอจีน่า
ต่อผ่านสาย HDMI นะครับ
ก็ เอาอย่างนี้ละกันค่ะไหนๆ
แล้วฉายนี่ครับ
มาแล้วนะคะถ้าขอกันตรงนี้นะคะก็จะกล้าให้เลยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็เป็นโปรพิเศษส่วนตัวจากพี่ปานธนพรแล้วกันนะคะ พิเศษให้น้องเปิ้ลนะคะแล้วก็คนที่
ภาพสวยสีสดเหมือนจริงครับ
ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ แต่ว่าต้องโทรมาตอนนี้นะ
Epson
5 นาทีนี้ไม่จำกัดสายคุณผู้ชมค่ะ
EB-W55
กดรอเลยนะคะที่
ครับ
1577 นะคะ 1577 หรือ Line @ตราจีน่าแบรนด์ค่ะ ให้ 5 นาทีไม่จำกัดสายเซรั่มนะคะ 2 หลอดใหญ่นะคะ
ก็ ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ
2 พกพานะคะและก็โลชั่นแบบกันแดดค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์
2,990 บาทใช้ไปเลยยาวๆ
กดแชร์และกดติดตามนะครับ
2-3 เดือนนะคะ ตกทน
เดี๋ยวเราจะมีรุ่นใหม่มาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะครับสามารถติดตามต่อได้นะครับ
ทนอยู่ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปโทรก่อนนะคะงั้นขอให้ได้ค่ะ
ในช่องนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
Projector Outlet ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ